แม่เขาเลียเลีย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปังปอนช่องแคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะปังปอนจะพาทุกท่านมาชมลูกแพะแรกเกิดกันค่ะนี่ก็เป็นความบังเอิญนะคะที่ได้มาพบเจอเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 10 นาทีแล้วค่ะทุกคนซึ่งก็เป็นเวลาที่ปังปอนได้เข้าบ้านเพื่อที่จะไปเตรียมอาบน้ำนอนแล้วนะคะแต่บังเอิญได้ยินเสียงแม่แพะร้องเสียงดังมากค่ะทุกคนก็เลยต้องรีบวิ่งมาเพื่อที่จะมาดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อมาถึงค่ะก็เห็นแม่แพะกำลังเบ่งเพื่อที่จะคลอดลูกนะคะปังปอนเฝ้าดูอยู่ระยะหนึ่งก็ปรากฏว่าแม่แพะได้ทำการคลอดลูกออกมาอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคนก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะตัวเล็กๆเมื่อคลอดออกมาตัวก็จะเปียกไปด้วยน้ำคร่ำทั้งตัวเลยค่ะทุกคน
มาเช็ดนี่หน่อยนี่
เนื่องจากว่าน้องเพิ่งคลอดเนาะ
เข้า ตรงนี้
นี่ก็เป็นน้ำคร่ำนะคะที่เปียกตามตัวของน้องค่ะซึ่งเมื่อคลอดออกมาเสร็จแล้วแม่ของน้องก็จะช่วยในเรื่องของการเลียขนให้นะคะเพื่อทำความสะอาดให้ขนน้องแห้งค่ะ ช่วงระหว่างที่แม่แพะคลอดค่ะก็จะมีคราบเลือดออกมาเล็กน้อยนะคะนี่ก็เป็นลักษณะปกติของการคลอดค่ะ มาดูเจ้าตัวเล็กกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะปังปอนตั้งชื่อให้ว่าน้องวันใหม่นะคะ สีขนก็จะเป็นสีขาวปนกับสีดำค่ะน่ารักมากค่ะที่เท้าทั้งสี่เหมือนใส่ถุงน่องเลยค่ะ มีขนสีดำทั้งสี่ขาเลยเนาะ นี่ก็เป็นท่าทางของแม่เขานะคะในระหว่างที่ทำการเลียขนให้กับเจ้าน้องวันใหม่ค่ะ เอ้ยน่ารักมากค่ะทุกคน
ชังจังเลย
วันใหม่ก็นอนให้แม่เลียขนให้ค่ะทำปากหยุบหยิบหยุบหยิบเอ้ยน่ารักมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็พยายามเลียขนให้กับลูกนะคะ ที่ตัวของเจ้าวันใหม่ก็จะมีคราบของรกนะคะติดออกมาด้วยนะคะ
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ปล่อยให้แม่เขาทำความสะอาดให้ค่ะ เดี๋ยวรอดูอาการของน้องต่อไปนะคะว่าน้องจะสามารถลุกขึ้นยืนได้ ตอนไหนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ดุกดิกดุกดิก อาการเบื้องต้นก็คือแข็งแรงมากนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ เนี่ยค่ะ กลัวจะมียุงเนาะ ช่วยเช็ดขนหน่อย จะได้แห้งเร็วๆนะเจ้าวันใหม่ เนี่ยค่ะ จะมีคราบเลือดเล็กๆติดมาด้วยเนาะ เป็นสีแดงอ่อนๆนะคะทุกคน ก็เป็นปกติเนาะ เวลาที่มีการคลอดก็จะมีคราบเลือดน้ำคร่ำออกมาด้วยค่ะ นี่ ขนใกล้แห้งแล้วค่ะทุกคน โอ้ย เจ้าวันใหม่ลุกขึ้นยืนได้แล้วค่ะทุกคน ผ่านมาประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากที่เขาคลอดเนาะ เขาก็พยายามลุกขึ้นยืนได้แบบนี้เลยค่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ คลอดมาได้ 10 นาทีเนาะ น้องเริ่มที่จะยืนแล้วก็เริ่มที่จะพยายามดูดนมแม่เนาะ เนี่ยค่ะ ขายังไม่แข็งมากนะคะ แต่น้องพยายามที่จะยืนค่ะทุกคน ยืนแล้วก็ล้มลงมาเนาะ เนี่ยค่ะ ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลยค่ะ เขาปรับตัวเข้ากับโลกภายนอกได้รวดเร็วมากนะคะทุกคน กำลังหัดยืนค่ะ ในแม่ก็ให้กำลังใจนะคะ ช่วยเลียขน ช่วยให้กำลังใจลูกเนาะ แม่เขาชื่อแม่นิ่งนะคะทุกคน เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนาะ เขาเป็นแพะที่ไม่ดื้อค่ะ เขาจะค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียว ก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ้านิ่ง แล้วก็มีเพื่อนของเขาเนาะ ชื่อเจ้าเตี้ย เจ้าดื้อนะคะ อีกตัวหนึ่งนี้ดื้อมากค่ะ ดื้อนี้ชอบหนีออกจากคอกนะคะ ดื้อเรียกไม่ฟังเลย แต่เจ้านิ่งนี้ค่อนข้างที่จะนิ่ง ไม่ค่อยออกไปไหนเนาะ เนี่ยค่ะ น้องก็แข็งแรงรวดเร็วมากค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปปังปอนจะมาอัปเดตนะคะ อาการของน้องในวันถัดไปกันค่ะ ว่าจะสมบูรณ์แข็งแรงขนาดไหนนะคะ ทุกคนมาติดตามดูอาการกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะ เดี๋ยวคลิปถัดๆไปมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ